สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะมีเรื่องราวของงานอีเวนต์ข่าวสารในแวดวงเศรษฐกิจมากมายมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยละค่ะ จะมีข่าวสารอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มากันที่ภาพยนตร์ สิบหก ห้า สิบเก้า เดือด ที่มีโปรแกรมเข้าฉายตรงกับวันสงกรานต์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าห้าวเดือดพร้อมกันทั่วประเทศ กับภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริง ของแก๊งวัยรุ่นเชียงใหม่ที่โด่งดังในยุค แปดสิบ โดยเป็นเรื่องราวของชีวิตเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่ากัน ที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก เขาจึงจำเป็นต้องเข้มแข็งเพื่อปกป้องน้องทั้งสามคนไม่ให้โดนรังแก และการเป็นคนสู้คนทำให้กันต้องเจอกับหัวโจกจอมเกเรหลายคนที่ต้องการเอาชนะ แต่การต่อสู้แบบลูกผู้ชายระหว่างกันกับคู่อริ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างมิตรภาพ ที่เปลี่ยนไปจากศัตรูให้เป็นเพื่อนรักกันจนวันตาย ไปฟังจากบทสัมภาษณ์สุด exclusive กันเลยค่ะ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงมิตรภาพของ การคบเพื่อน เพราะว่าการคบเพื่อนในสมัยนี้กับสมัยยุค แปดสิบ มันแตกต่างมาก ในยุค แปดสิบ เราก็ต้องผ่านอะไรเยอะแยะถึงจะคบได้คบเป็นเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะดูเปรียบเทียบกับสมัยนี้แล้วก็สมัยยุค แปดสิบ นะกว่าจะติดต่อใครก็ต้องไปอะไรนะที่ตู้โทรศัพท์ต้องหยอดเหรียญโทรหาคนคือมันแตกต่างมากเลยแล้วเราอยากจะแบบเหมือน remind ใช่ไหม remind ทุกคนนะครับหรือว่าสังคมว่าการอยู่ในยุค แปดสิบ มันมันเป็นยังไงบ้าง เพราะสมัยนี้ดูสิเด็กก็ โซเชียลโทรศัพท์เยอะมากเลยนะครับโรคสมาธิสั้นก็เกิดขึ้นเยอะโดมก็เคยโดนแล้วครับ
จริงๆเออ จริงจริงๆก็คือเล่าของเรื่องความกว่าจะมาเป็นแก๊งของยุค แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Character ของหนูก็จะเป็นคนเงียบๆค่ะ แล้วก็เหมือนเวลาพูดอะไรทีก็จะเป็นคนจริงจังนิดนึงค่ะ แล้วก็แบบอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าเป็นคนรักเพื่อนแล้วก็หวังดีกับทุกคน
ครับก็ผมเป็นคนรักเพื่อนครับแล้วก็เหมือนมีเขาจะ อ่าสู้ทุกอย่างเพื่อความถูกต้องครับผมก็เลยจะเป็นเป็นคนที่จะสร้างสร้างแก๊ง นี้ขึ้นมาครับผม
สำหรับ character ของก้านะครับเขาจะเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากนะครับ จริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นคนอื่นโดนรังแกหรือคนอ่อนแอโดนรังแกนะครับถ้าแบบเป็นคนอย่างนี้โดนไล่ออกถูกไล่ออกจากโรงเรียนเก่าเพราะมีเรื่องเราก็อยากเราสงสัยว่า เฮ้ยเขาทำอะไรมาแล้วเหมือนเป็นตำรวจบูลลี่นิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็เป็นคนใจดีรักเพื่อนจริงๆนะครับ แล้วก็ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ชอบชอบชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าก็รู้สึกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์คือรู้สึกเป็น character ตัวเองมากขึ้นนะครับ
ครับก็โอ๊คครับโอ๊คก็จะเป็นคนเก๊กๆนะครับมีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าเนมครับแล้วก็โอ๊คเป็นคนชอบเต้นชอบฟังเพลงมากๆแล้วก็มีเพื่อนสนิทคือเพื่อนซีก็คืออาร์มครับผม
ผมก็มีเพื่อนสนิทเป็นโอ๊คเหมือนกันครับ
ใช่
<laughs> ก็ character ก็เป็นคนชอบเต้นชอบเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ที่เหลือไปดูในหนังดีกว่าครับ
ครับส่วนผมครับเป็นไทยวัดเกตครับจะแตกต่างกับ character ทั้งหมดเพราะว่าเป็นหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งหนึ่งครับจะเป็นหัวหน้าจะแก่สุดจะเป็นนักมวย ความยากก็ทำยังไงให้มันโหดได้เท่านักมวยอย่างเงี้ยครับก็จะยากมากๆก็ต้องอิงกับ character
ค่ะก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของมิตรภาพมากกว่าค่ะว่าแบบกว่าจะมาเป็นแก๊งอย่างเงี้ยเราเขาเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนจะให้ดูว่าเออเป็นมายังไงถึงมาเป็นเพื่อนกันประมาณนี้ค่ะ
จริงๆจริงเหมือนอันเนี้ยเป็นภาคปฐมบทก่อนที่จะไปเป็น
มึง
มึงกูเพื่อนกันจนวันตายครับผมก็จะมาเล่าว่าโอเค แต่ละคนที่มาเจอหรือว่าการสร้างเรื่องราวมันเป็นยังไงเริ่มต้นยังไง หรือว่าการสร้างแก๊งเนี่ยเป็นยังไงครับผมใช่ก็จะเล่าเนี่ยทุกอย่างใหม่หมดเลย คือคือคือคนที่มีพื้นฐานเรื่องเรื่องบู๊เนี่ยหรือว่าต่อยมวยคือโดมมี แต่ว่าอย่างทุกคนคือบางคนที่มีเข้าไปไปไปเล่นฉากแอคชั่นเนี่ยก็จะมีส่งไปเวิร์กช็อปด้วยครับผมใช่อย่างผมอะส่งไปเวิร์กช็อปมา
ใช่
รวมถึงคนอื่นด้วย ก็ทำให้ตอนถ่ายจริงค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แบบว่ามันด้วยคิวมันเยอะครับ เพราะว่าต้องต้องสู้กับหลายคนครับผมแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดี คือคือคือ blocking อะเราพลาดคือผมเหมือนกับว่าต้องต่อยมุมนี้แต่แบบเหมือนเรา
องศา
ผิด
เออ
ผิด
จังหวะ
องศาผิดจังหวะครับผมก็เลยโดนแก้มเข้าไปนิดนึงครับครับผมยังไงฝากนะครับสิบหกห้าสิบเก้าเดือดด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแล้วก็มีทุกครบรสชาติแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
อืม
ก็หนังเรื่องสิบห้าสิบเก้าเดือนนะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ฝากดูด้วยครับ
ครับก็เอ่อฝากติดตามภาพยนตร์ สิบหก ห้าสิบเก้า เดือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเต็มที่กันมากๆครับฝากติดตามด้วยครับ
ยังไงก็ฝากเรื่อง สิบหก ห้า สิบเก้า เดือนด้วยนะครับ ชวนเพื่อนไปดูเยอะๆครับ มันได้ feeling มากครับ จะได้รักเพื่อนขึ้นไปอีก
ค่ะก็ฝากหนังเรื่อง สิบหก ห้าสิบเก้า เดือดด้วยค่ะเออนักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้กำกับตั้งใจทำมากๆเลยนะคะก็ชวนเพื่อนครอบครัวไปดูกันค่ะ
อ่ะ วันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งเป็นวันนี้นะครับ ฉาย สิบหก ห้า สิบเก้า เดือนหรือว่า My Three Friends The Beginning นะครับ ไปที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ที่โรงภาพยนตร์ดีกว่านะครับ เพราะว่าสนุกมันเดือดและห้าวแน่นอนเลยนะครับ
และนี่ก็คือข่าวสารในแวดวงการบันเทิง เศรษฐกิจและงานอีเวนต์ดีๆ ที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ และในโอกาสหน้าจะนำข่าวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามทางรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ